ดีค่ะ การวัดค่าของสบู่หัวไชเท้า สับปะรด และมะนาวนะคะ ของชุดนี้จะมีหัวไชเท้ารูปหัวใจกับรูปไข่วงรีนะคะ วันนี้วัดค่าได้ เท่านี้เลยนะคะ หกจุดห้า ค่ะ ซึ่งถือว่า เป็นค่ามาตรฐานนะคะ เห็นไหมคะ จะเป็นสี ตรงนี้ค่ะ เพราะฉะนั้น คนเราจะมีค่า PH อยู่ที่ประมาณ ห้าจุดห้า สี่จุดห้า ถึง ห้าจุดห้า เพราะฉะนั้นสบู่ที่เราใช้ไม่ควรเกิน จะอยู่ในระหว่าง ห้าจุดห้า ถึง หกจุดห้า นะคะ แล้วอันนี้ก็อยู่ที่ หกจุดห้า พอดีค่ะ ขอบคุณค่ะ